เพจขายเกมแท้ราคาถูกต้องขายเกม Steam ราคาถูก by Aloha เพจจำหน่ายชุดคอมสเปคแรงๆสำหรับเล่นเกมต้อง I have ซี พี ยู เอาเลยนะครับก็วันนี้อยู่กับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เช่นเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะเราอยู่กับ อ่าตัวไหนดีวะ <laughs> ไม่ไม่รู้จะเล่นตัวไหนแล้วเอาแม็กเคแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะเล่นตัวไหนแล้วอะ แม็กเคแล้วกันนะ เอาลงสักหน่อยวันนี้เหลือสองร้อยสิบหกชีวิตนะครับผมทั้งหมดนี้นะแหม นานๆจะได้เจอทีหนึ่ง นี่ ขึ้นไปด้านบนดีกว่า เยอะเยอะอย่ายิงอย่ายิงอ๋อทะลุ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีอย่างวะ reload แป๊บ อุ้ยหน้าแดงอ๋อหน้าแดงหน้าแดงเปิดโหมดขาวดำ เปิดโหมดขาวดำเมื่อกี้นะครับ นั่นไงนั่นไงเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว reload แป๊บ ไหนวะโอ้ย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 หนัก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  หนักอ๋อลอย โอ้โห คือเละมากเลยอะ เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง วะตรงเนี้ย เอ สอง โอ้โหเละมาก โอ้ย เอาแล้วสงครามแห่งความขาวดำนะครับจังหวะนี้ สงครามขาวดำแล้วกันนะ เพราะผมขาวดำตลอดเลยนะครับอ๋อ ขึ้นไปด้านบนเออนั่นแหละนั่นแหละขึ้นไปโอ้โหเละครับตึกเละอุ้ยระเบิด โอ้ยเละทำไมมันเละขนาดนี้ โอ้ยแหลกมาก ไปโดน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  ว้าแตก เฮ้ย เกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ เดี๋ยวนะว่าแต่ว่าทำไมผมกระตุกวะเกิดอะไรขึ้นเหรอไหนดู option สิ display ทำไมผม lag จังวะ ปิดแล้วนะ ปิดหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย ไอวีวีซินอะไรเนี่ยด้านล่างเนี่ย อันไหนเราเป็นอันนี้ดิ enable ดิ ลองดูเผื่อจะลื่นนะครับเพราะว่าผมอัดคลิปที่ไรคือลื่นตลอดเลย เออว่ะเฮ้ยดีขึ้นมานิดนึงอ้า ใจเย็นดิมันเกิดมาเอง เอาเลยเหรอ โอ้ ไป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  อืม อืม ไหนวะ อยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงมายิงมาขึ้นได้หมดได้ไหมพังขึ้นไม่ได้เวรละ เฮ้ย เฮ้ยรถถังมารถถังมาครับรถถังมาครับ มาเข้าไปแล้ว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 โอ้ยเอามันเอามันเอามัน ซีโฟ โอ้ยระเบิดอ่ะ ใจเย็นดิวะ อุ้ยยิงไม่ทันแล้วยิงไม่ทันแล้ว ว้ายิงไม่ทันแล้ว นี่ไง โอ้ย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 เย็นเย็นเย็นโอ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าหลังเข้า คิด มันเล่นคิดว่า โอ้ ใกล้แล้วครับ คลิปนี้ขอห้านาทีพอ สงครามห้านาทีว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ใครไม่ได้คิวใครเลย ขอหน่อยละกันตัวนึงอย่างนี้ โอ้ ตายอีกแล้ว อืม ฮอนี่เป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเล่นตัวโล่ถือโล่ก็ตาม ยิงใส่กูทีเดียวคือตาย <laughs> ตายรวดเดียวนะสถานเดียวโอ้ ใครบ้างโดนฮอแล้วไม่ตายบ้าเหรอฮะ นอกจากว่าเจ้าจะเล่นโปรนะเจ้าเจ้าก็จะไม่ตาย ขออีกตัวนึง เออนั่นแหละตัวเดียวอ้ายอย่ายิงอย่ายิงอย่าอย่าอย่าใจเย็นอ้ออ้อขาวดำอีกแล้ว สงครามขาวดำขาวดำไหมล่ะ <laughs> สงครามขาวดำจริงๆนะครับ โอ้ยไม่ห้านาทีว่ะ โอ้ยเอาว่ะมันยึดได้เหรอครับท่านผู้ชมครับ เอาเรื่อง กระเบื้องร้าว กระเบื้องร้าวก็เลยทีเดียวเชียวอ่ะนะ ยิงสลิงไปนะครับ ไม่ติดพอยิงกลางอากาศมันก็เลยไม่ติดกับอะไรเลย อุ้ยเมื่อกี้ <laughs> เห็นกระสุนแฉลบดังเปี้ยว อ่านี่แหละขึ้นทางลัดเลยนะโอ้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 ยโอ้ยจะเกือบขาวดำอีกแล้วอุ้ยเกือบขาวดำอีกแล้วเมื่อกี้ขึ้นไป <laughs> ก่อนที่จะโดนยิง รีบขึ้นไปก่อน โอ้โหถ้าเป็นคนจะไปยิงสู้ใครวะน่าสูงขนาดนี้ เฮ้ยใครว่าอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา โอเคโอ้โอ้ โอ้สงครามขาวดำไหมล่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วอ้ายเดี๋ยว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  ใจเย็นเย็น สงครามขาวดำจริงๆเฮ้ยเอาเดี๋ยว <laughs> ไม่นะเพื่อน ไม่นะ อะไรวะโดนัลเดอร์ตายอ่ะ sniper อ่ะโอ้ ก็ยังว่าทำไมเพื่อนหลับต่อหน้าเลยนะครับ แต่รอรอคนวิ่งขึ้นมาจะมีหมาตัวไหนวิ่งขึ้นมาปะวะไม่น่ามีมั้ง หรือไม่ก็ลงมาเองแม่งเลยไป ลงไปเองนะครับ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 เราเราได้เป้าหมายแล้วได้เป้าหมายอ้าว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  อ้าวอ้าวโดนโอ้โห อะไรวะ อ้าว ไม่น่าเลย แต่ผมลองปรับภาพโลดิเออว่ะ อ้าวชิบหายเกมค้าง เอาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้นะผมได้หลุดไปที่เรียบร้อยนะแล้วแล้วก็นี่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับผมจากเกมที่แล้วที่หลุดไปนะ โอเค เรามาอยู่กับคาไลโดสโคปนะเป็นด่านเกาหลีเกาหลีสักอย่างหนึ่งนะ เออใช่บอกว่าแน่ใช่แหละด่านนี้ที่ว่ามันจะมีรถตุ๊กๆอ่ะเออ เฮ้ยนี่ไงเราได้ฮอแล้วนี่ไงได้ฮอ ได้ฮอแล้วเว้ยวู้ มาครับ นี่ไม่น่าใช่สงครามขาวดำแล้วนะ ขอตั้งชื่อ อะไรดีนะสงครามเกาหลีแล้วกันนะครับผมเฮ้ยไม่เอา นี่ บินไปโอ้ยโดนล็อกโดนล็อกเกือบแล้ว ส่งจรวดไป เย้ดอ บินสูงบินสูงหน่อย สูงหน่อยสูงหน่อย วู้ สูงหน่อยครับบินสูงไว้อ๋อจรวดมันล็อกก็โตก็นึกว่าโดนไอ้ นึกว่าโดนปืนต่อต้านอากาศยานโต แม่ เราจะจอดดีไหมจอดดีกว่านะครับลงจอดดีกว่า <laughs> เอ้ยโดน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  ลงอ้าแรกว่าแล้ว ไม่เป็นไรเราลงลงจอดแล้ว <laughs> อันนี้แหละคือจอดแบบว่าอันนี้คือจอดถึงที่เลยนะครับ แม่แล้วเล่นตัวไหนดีเอาเป็น sniper แล้วกันนะครับผม ส่วนปืนเราเป็น อันนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอตั้งค่าอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะ พอดีเมื่อกี้เข้าหน้านี้แหละแล้วมันค้างเลยนะครับผม มาเราจะเอาเป็น low หมดเลยนะครับ low หมดเลยอะลองดูนะครับ low หมดเลย อันนี้ก็เป็น boost ไปโอเคนี่แหละมา คราวนี้แหละ โอเค ลื่นแรงไหม <laughs> แค่นี้เองอุ้ยทำไมมันเดี๋ยว ทำไมภาพดำหมดเลยอ่ะ มันมันดูไม่สดใสซะเลย โอเคอ๋อเมื่อเมื่อกี้มันมันปิดอยู่โอเคโอเคเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้ว เว้ยแหลกว่ะ <laughs> อันนี้คือโลแล้วเนี่ย โอ้ย ตายอ้า อ้าเดินแบบว่าเด็กกู อ้า อ้า หูเยอะเลยอ่ะ โอ้ยโดนหลังโอ้ โอ้โห ตายแล้ว เอาใหม่ครับ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวจะลงไปสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวผมปรับภาพมาเป็นมีเดียมเหมือนเดิมดีกว่า
Forces have taken a substantial blow.
โอ้ย จะสำเร็จไหมในเกมนี้ ปรับภาพไปปรับภาพมาอยู่นั่นน่ะ โอเค มาแล้วมาแล้วไป อุ้ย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  อุ้ย โอ้โดนหืม ล่วงเป็นหญ้าเลยว่ะ <laughs> ล่วงเป็นพื้นหญ้าเลยว่ะ โอเคนะครับก็วันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า